ครับ นี่ มันต้องแบบนี้สวัสดีครับชาวเน็ตครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ช่างอ้อนจะมาตัดผมทรงโมฮอคนะครับนะ ตัดทรงโมฮอค ดูนะครับ เอาโมฮอคแน่นะหรือเอายังไงเอาพอดีพอดี
ครับหมอ หมอหมอ
เอาโมฮอคเนาะ วิธีตัดโมฮอคผมก็มีวิธีตัดของผมโดยใช้ฟันเบอร์สองเนี่ย ครับอย่างนี้ เพราะมันเป็นหน้าร้อนแล้วทรงรับลมร้อน ตัดทรงโมฮอคโดยที่มาจากบ้านอะไรนะเมื่อกี้นี่
บ้านหนองบัวจันทำลาครับ
บ้านหนองบัวจานตำรามาตัดทรงโมฮอคเนี่ยดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนมันตัดง่ายมากเลยทรงโมฮอค ให้มันสบายหัวไปเลย มันเท่ดีหน้าร้อนเนาะ ลองทรงก็ไม่ใช่แต่มันเป็นโมฮอคมันจะสูงตรงกลางอย่างนี้ มาจากบ้านหนองบัว น้อย บ้านจานตำรา ครับนี่ ทรงโมฮอคกับทรงนกเอี้ยงตื่นปืนนี่ก็มันก็ใกล้ๆกันนะ กับทรงนกเอี้ยงตื่นปืนทรง ทรงแผงม้าหรือว่าทรง ฮาร์ดสมัยก่อน ครับ ครับ ทรงโมฮอคหน้าร้อน เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาจะหัวเราะนะ ทรงโมฮอคเนี่ยเขาจะบอกว่าอู้ไปตัดผมไหนมาวะมึงเปิด YouTube ดูได้เลยว่าอย่างงี้เนาะ
ครับ
อยู่ใน YouTube หล่นว่าอย่างงี้เขาตัดใน YouTube อะครับ โมฮอคให้ดูด้านข้างก่อนปึ๊บ ดูชัดๆเลย แล้วก็ให้ดูด้านหลัง ปึ๊บนี่ดูด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังนี่เราไม่ต้องเอาไว้ยาวเราเอาไว้แค่นี้พอเนาะ ข้างหลังไม่ต้องให้มันยาวลงมา โมฮอคมันก็เหมือนแผงม้านั่นแหละครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยอยู่
รอซื้อแล้ว
ครับ
ไม่เห็นเราไปเสียที่ตำรวจ
ครับผม
ดูก่อน
ครับ เนี่ยครับเขาเรียกทรงโมฮอคมันหาดูยากมากเลยนะครับ
ระว่าง
คือมาวางไว้ข้างนอกกันละครับ
เด้อ
เอฟ ซี ครับครับขอบคุณครับ นี่แหละครับวิธีตัดทรงโมฮอค เป็นเป็นคนรุ่นใหม่แต่อายุคนรุ่นเก่าเนาะ
ครับ
ชอบทรงวัยรุ่น
ยุคเก้าศูนย์ครับ
ยุคเก้าสิบเนาะ
ครับ
อ่า ทีนี้เราถอดฟันเบอร์สองออกเราก็ทำอย่างนี้ คือโมฮอคเนี่ยมันจะมี แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เกิดยุคเก้าสิบตัดทรงโมฮอค มันสบายหัวดีเขาเรียกหล่อสบายหัว ไปเจอกับช่างไอ้กับคุณเชยยังไงล่ะ หรือเป็นคนทำงานอยู่ร่วมกัน
ไอ้ เขา เวลามีอะไรก็มาหาเขาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อช่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับไอ้อิเล็กทรอนิกส์
พัดลมครับ
พัดลมตู้เย็นเนาะ
หม้อหุงข้าวครับใช่
หม้อหุงข้าวอ๋อเขาทำเขาทำได้เนาะ เขาถนัด นี่ครับดูข้างด้านข้างโมฮอค ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ ด้านหลังให้ดูชัดๆอย่างนี้ครับเนี่ย โมฮอคทรงโมฮอค ให้ดูชัดๆ ครับมีคนมารออีกคนหนึ่งครับ ครับ นี่แหละครับเขาเรียกทรงโมฮอคแบบโบราณโบราณ คือตัดแล้วมันจะเป็นทรงรับลมร้อนนั่นแหละ เขาเรียกว่าทรงรับลมร้อน ทำให้มันเย็นหัวมันสบายหัวสรุปแล้วว่า ทรงนี้เขาเรียกหล่อสบายหัวนั่นแหละครับอันเดียวกันคือทรงโมฮอค ผมให้ดู ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านบน ทรงโมฮอคเขาเรียกทรงหล่อสบายหัว ครับ ทีนี้เรามาดูว่า ทำไมมันถึงเป็นโมฮอคดูนะครับ นี่เราจะใส่เยลนิดๆอย่างนี้ นี่คือทรงโมฮอค เราจะแต่งให้ได้ฉากมัน นี่ ปุ๊บ ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนหรือว่าทรง โมฮอคมันใกล้เคียงกัน ดูนะครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูอีกทีนึงว่ามันทรงโมฮอคแท้ๆเลย มันจะเป็นอย่างนี้ ครับ เขาเรียกทรงรับลมร้อน ดูนะครับปึ๊บ ให้ดูอย่างนี้ แล้วจะเข้าใจว่าโมฮอคมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยปึ๊บหน้าตาก็หล่อดี ยิ้มสักหน่อยเลยครับ แน่เห็นไหมครับฝากอะไรถึงเบอร์โทรไหมเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เอาเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ